เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ล่าสุด คนไม่ผ่านตรวจสอบอีกครั้ง 20 ธันวาคมนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 บัตรคนจนรอบใหม่ล่าสุด คนไม่ผ่านสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ คลังเปิดให้เช็คอีกครั้ง 20 ธันวาคม 2565 นี้นะคะ นายพรชัย ฐีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลังระบุจากการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียน และมีการแก้ไขข้อมูลในระหว่างวันที่ 5 กันยายน ถึง 17 พฤศจิกายน 2565 โดยมีผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่า กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว จำนวนทั้งสิ้นกว่า 21 ล้านรายนะคะ ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่า สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครองจำนวนทั้งสิ้นกว่า 1 ล้านรายนะคะ คิดเป็น 6.60% ของผู้ลงทะเบียนที่มีข้อมูลครบถ้วนแล้ว และเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าว ที่มีการยื่นเอกสารครบถ้วน แต่ยังคงมีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ รวมถึงเพื่อให้มีการตรวจสอบความถูกต้อง และความเป็นปัจจุบันของข้อมูลให้ได้มากที่สุด คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักในโครงการ จึงให้มีการตรวจสอบข้อมูลของผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง โดยผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้อีกครั้ง ในวันที่ 20 ธันวาคม 65 ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั่วประเทศ หรือตรวจสอบได้ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือกระทรวงการคลังนะคะ สำหรับวิธีการเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 1. เข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือกระทรวงการคลัง จากนั้นคลิกตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน 2. กรอกหมายเลขบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิด จากนั้นคลิกตรวจสอบข้อมูล 3. ระบบจะแสดงสถานะการลงทะเบียนของผู้ลงทะเบียนนะคะ กรณีที่สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์นะคะ ผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มใหญ่ ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองแล้ว ผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้ไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้นะคะ ขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง สำหรับกรณีที่สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต โดยหากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร เช่นจำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้เป็นต้นนะคะ ให้ติดต่อแก้ไข โดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูล ณ หน่วยงานรับลงทะเบียน ที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้น ส่วนผู้ลงทะเบียนใดที่มีสถานะข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว แต่ยังไม่ทราบผลการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล กับฐานข้อมูลของกรมการปกครองว่า สถานะการลงทะเบียนของท่าน เป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์ หรือการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้ง ในวันอังคารที่ 20 ธันวาคม 65 เช่นเดียวกันนะคะ หากผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวนะคะ ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้ว พบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ ณ ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต และหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร ขอให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูล โดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูล ณ หน่วยงานรับลงทะเบียน ที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นนะคะ และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูล ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยสามารถแก้ไขข้อมูลได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 23 ธันวาคม 65 นี้นะคะ ทั้งนี้นะคะสำหรับผู้ลงทะเบียนกลุ่มที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ กระทรวงการคลังจะส่งข้อมูลไปตรวจสอบคุณสมบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบต่อไปในช่วงเดือนมกราคม 66 นะคะ โดยผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการตรวจสอบคุณสมบัติได้ผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเว็บไซต์กระทรวงการคลังนะคะ ก็เป็นความคืบหน้าของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 นะคะ ที่ล่าสุดกระทรวงการคลังก็ได้เปิดให้ตรวจสอบอีกครั้งสำหรับผู้ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ หรือสถานะไม่ผ่านนะคะ โดยสามารถตรวจสอบอีกครั้งได้ในวันที่ 20 ธันวาคม 65 นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ